สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาโหลดแอปที่สามารถถ่ายหน้าจอได้นะคะ ก็คือแอป Mobizen เนี่ยค่ะเนี่ยนะคลิกดิตัว M เนี่ยเนี่ย
จิ๊บอยู่ไหน
เนี่ย ก็ เข้า Play Store นะคะ จะทำแกงจืดตำ
เดี๋ยวลงมาซักชุดว่ายน้ำไปตากก่อนแล้ว
โอเคค่ะ ก็มาพิมพ์ก็พิมพ์ว่า Mobizen นะคะ M O B I Z Z E N นะคะ นี่ Mobizen your Android ค่ะแล้วก็โหลดอันนี้ด้วย มันจะมีให้โหลดอยู่ ไม่ต้องโหลดก็ได้ รอให้เข้า Mobizen มันจะมีให้โหลดก็โหลดตอนนั้นเลยก็ได้ค่ะ เป็นเวอร์ชันสองจุดศูนย์ นะ เข้า Mobizen นะปุ๊บ ก็โหลด กดโหลด แล้วก็เปิด นี่ก็จะมันอาจจะไม่ใช่หน้าจออย่างนี้ค่ะเป็นหน้าจอยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าก็ทำตามที่มันบอกไป เดี๋ยวก็ได้เองนะคะ อืมก็มีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย
จิบ